เมื่อวานนี้ท่านผู้ชมเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยทำเขาทำการล่อซื้อนะแต่ไม่ได้ล่อซื้อยาเสพติดนะท่านผู้ชมอ้าวแล้วล่อซื้ออะไรเนี่ยก็ไม่ใช่ปืนด้วยนะไม่ใช่อาวุธเป็นการล่อซื้อกระดาษเนี่ยแหละกระดาษในที่นี้เขาทำเป็นใบรับรองแพทย์ปลอมท่านผู้ชมก็นัดหมายกันที่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อเนี่ยถนนนาคนิวาสนะซอยนาคนิวาสสี่สิบแปดแยกเจ็ดท่านผู้ชมนะฮะเมื่อถึงเวลานัดหมายเนี่ยผู้ต้องหาชื่อนายพิชยพัฒน์สมศรีอายุ ยี่สิบห้า ปีก็ถือติ้งนองติ้งนองมาเลยแหละนะกระดาษใส่ซองเอกสารสี่ชุดเป็นใบรับรองแพทย์ปลอมเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็แสดงตัวจับกุมเลยนายพิชยพัฒน์ก็ให้การรับสารภาพท่านผู้ชมจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็นำตัวไปค้นบ้านบ้านเขาอยู่นะหมู่บ้านไพเวทเนวาน่าซอยนาคนิวาสสี่สิบแปดแยกสิบสี่พอไปถึงเนี่ยผู้ชมก็ค้นตั้งแต่ชั้นหนึ่งยันชั้นสามชั้นสามเนี่ยขึ้นไปเจอของบ้านเนี่ยท่านผู้ชมพบโน้ตบุ๊กที่เปิดหน้าจอค้างไว้เนี่ยในการทำเอกสารใบรับรองแพทย์ปลอมเอกสารใบรับรองแพทย์ปลอมที่จัดเตรียมส่งให้ลูกค้าด้วยตราประทับของโรงพยาบาลต่างๆอุปกรณ์อื่นๆที่ใช้ในการทำใบรับรองแพทย์ปลอมนะเจ้าหน้าที่ก็จึงตรวจยึดไว้เป็นหลักฐานของกลางมีอะไรบ้างผมจะไล่ให้ฟังของกลางเนี่ยนะมีใบรับรองแพทย์สี่ใบโน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่องแฟลชไดรฟ์บันทึกข้อมูลแบบฟอร์มใบรับรองแพทย์ต่างๆจำนวนหนึ่งอัน เครื่องปริ้นหนึ่งเครื่องตาปั๊มโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยสิบเอ็ดอันแล้วก็อุปกรณ์ในการพิมพ์ตลับหมึกหลายรายการจากการสอบสวนเนี่ยนายพิชยพัฒน์ท่านผู้ชมเขารับนะว่ารับสารภาพเลยแหละว่าเขาทำทำใบรับรองแพทย์ปลอมเนี่ยแต่ช่องทางจำหน่ายเนี่ยจำหน่ายทางออนไลน์อย่างเดียวก็ทำมาประมาณสักหนึ่งปีโดยมีแบบฟอร์มโรงพยาบาลต่างๆในคอมพิวเตอร์และตราประทับของโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยนะที่สั่งทำตามร้านตายางทั่วไปซึ่งประเภทของใบรับรองแพทย์เนี่ยแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งเลยสั่งมาก็ทำให้พิชยพัฒน์เขาบอกแบบนั้นนะฮะที่ทำเนี่ยท่านผู้ชมได้แก่ใบรับรองตรวจโควิด สิบเก้า ใบรับรองผลตรวจปัสสาวะใบผลตรวจเลือดใบผลตรวจสารเสพติดใบรับรองแพทย์ที่ใช้ไว้ในตอนสมัครงานหรือจะเป็นใบรับรองแพทย์ไว้ใช้ลาป่วยก็ได้โดยจำหน่ายให้ลูกค้าเนี่ยใบละนะใบละเจ็ดร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาแจ้งข้อหาปลอมแปลงเอกสารและประทับตราปลอมในเอกสารก็ส่งดำเนินคดีตามกฎหมายไปท่านผู้ชมมันไม่น่าทำเนอะใบรับรองแพทย์ปลอมเนี่ยคือพอเข้าใจนะว่าทำแบบเพื่อลากิจลาป่วยแต่มึงทำใบปลอมตรวจโควิดเนี่ยแล้วถ้าถามว่าไอ้คนที่ปลอมมันติดโควิดจริงๆแล้วมันเอาไปติดคนนู้นคนนี้เข้าแบบบาปกรรมชิบหายเลยนะบอกให้ฟังเพราะฉะนั้นชื่นชมเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สามารถจับได้ข่าวคร่าวๆสั้นๆมีประมาณนี้ท่านผู้ชมนะฮะขอบคุณครับ